สวัสดีค่ะจากร้านเชื่อมว่อซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็นอะมาฟิทเลิกโปรนะคะของคุณสุทัศนนะคะส่งมาจากต่างังงวัดอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเสียบสายชาร์จถอดสายชาร์จนี่นะคะ อันนี้ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพ ปุ่มดาวปุ่มอัพเดินด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาเล่อนขึ้นเ่อนลงเลื่อนขึ้นเ่อนลง เลื่อนคือเลื่อนลงนี่นะคะเรียบร้อยค่ะพวกนาฬิกามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ